โอ้เลยครับก็สิ่งที่คุณกันด้วย รู้สึกแบบโคตรแก่เลยเนาะคำพูดเปิดตัวโคตรเก่าเลยเอาตรงๆก็คือแบบ คิดถึงมากแต่ก่อนนะครับอันนี้เรามาอยู่กับ Dumb Castle นะครับกับเกมหน้าตาโง่ๆนะแล้วเราก็มีพี่ชายคนนั้นด้วยนะครับที่เขาอยู่หัวมุม ไม่ทราบว่าพี่ชายเขาขายอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมเขาต้องสวัสดีครับพี่
เจ้าสามารถขอพรได้3ข้อ
ถามข้อเป็นจินนี่แล้วไงอ้าวไม่ทราบว่าขออะไรได้บ้างครับ
1ขอได้แต่ไม่ให้2ขอได้แต่ไม่ให้
อ้าว
3ขอเลยแต่ไม่ให้
ขอให้ เอาเอา
เอาละครับจะอยู่เกม Dumb Castle และวันนี้เรามาอยู่กับคุณ
เฟลเฟเฟ
นั่นก็คือคุณโฟนั่นเองครับผมแต่วันนี้เราจะมีคนมาเพิ่มอยู่นะแต่ว่ารอก่อนนะครับตอนนี้เขาไม่อยู่เขาน่าจะไปหาอะไรกินนะครับ โอเคงั้นเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับกดปุ่มนี้ครับ
คือรองดอประตูโอ้ยนี่มันเหมือนกับเกมแนวไอ้นี่เลยนี่
ลองดอ
อะไรนะโหดมันฮาใช่ไหม
Time is already doors to door save โอเค
โอ้โห
มีแค่2 บานเท่านั้นที่ปลอดภัย
ชิบหายแล้ว
ส่วนที่เหลือนั้นคือชิปหายแน่นอน
กูเชื่อในดวงกูเชื่อในดวงเอาแม่มึง
ท่านผู้ชมเชื่อไหมประตูบานนี้เป็นประตูบานเดียวกับที่คุณรามเล่นในภาคหนึ่งแม่อะไรจะซ้ำรอยกันขนาดนี้
เอ้าคุณโอ้โหคุณไม่เท่อะคุณต้องแบบเริ่มต้นเร็วๆสิคุณ
<laughs> ผมรู้ไงว่าจะมีกระปั้นต่อยด้วยนะไม่เป็นไรหรอก
เออ
กูก็นึกอยู่แล้วว่าประตูบานหนึ่งมันต้องต่อยกูแน่อุ้ยด่านใหม่
เออนั่นแหละ ที่กูต้องการ อะไรวะเนี่ย The Pistol
The Pistol
อะไรปืนพกอะไรครับอะไรปืนพกครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ หรือว่าเราต้องหลบหรือเปล่า
น่าใช่ปะดูเหมือนมีเขามีหินให้เราชูด้วย เขามีหินให้เราทำไม
ไงป้ายมันมีให้อ่านด้วย Random Player ปั๊บ
ผมอ่าน
อ๋อกระสุน
Random Player Pistol โอ้โห
Survivor to fight Time out
เขาบอกว่าให้เราผมจะมีคนหนึ่งสุ่มได้ปืนครับเฮ้ยเชี่ยแม่มึง
เฮ้ย เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นี่คือเจ้าหน้าที่ FBI บอกให้หยุด
วิ่ง
เอาชิบหายแล้วอ้าอย่าผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
มึงก็หยุดมึงก็หยุดมึงก็หยุด กูไปได้ไปแล้วตอนนี้กูไปได้ไปไหนเอา
กูคือ FBI อยู่นี่
ผมเข้าประเทศผมมาเข้าประเทศถูกกฎหมายนะคุณผมเข้าประเทศ
โอ้ชิบหายแล้วกูไม่ใช่ FBI แล้วไอ้ จะทำจีเลยจีก็เพิ่งย้ายประเทศมาใหม่เหมือนกัน
ผมไม่กดตังค์
เอ้า อย่าทำจีเลย
เอาไงครับเอาไงแบบคุณซ่า
จีก็เพิ่งย้ายหมู่บ้านมาไอ้
อยู่ไหนวะ
ชอบมาแล้ว ข้ามานี่ไง สองศพด้วยสองศพด้วย
แล้วมันเลือดไหลแบบเลือดไหลพุ่งด้วยนะ
เอออุ้ย
ทำไมนี่น่ากลัวจังเลยวะเอ้า
ฉันเป็นผู้ชนะ โอ
ดอเม้สโอ้โหเขาเพิ่งกดประตู
ดอเมส
ผมเกลียดเขาวงกตมากคุณรู้ไหม
คำกดประตู โอเคเราจะต้องไปให้ถึงประตูที่ถูกต้อง ตามกฎหมายตามกฎหมาย
อืม กฎหมายอะไรกฎอะไรแล้วคุณไปไกลเลยผมเป็นพระเอกเรื่องนี้
กฎหมาย กฎหมาย กฎ พระเอกเรื่องนี้ก็ไปก่อนเลยอ่ะให้ไปก่อนเลยเรายืนอยู่ตรงนี้ให้
อ่ะได้ได้ได้
มีเวลา3 นาที
ผมมีความเป็นเชี่ยวชาญด้านเขาวงกตเพราะฉะนั้นมันก็คงไม่มีอะไรหรอกนอกจากเขาวงกตถูกต้องไหมล่ะ
โอ้ชิต กลัวมากเลย
เออ
กลัวมากเลยว่าจะเจออะไร คุณไปเลย ประตูดอกจิกประตูดอกจิก
มันเปิดไม่ได้เนี่ย นี่เหรอ ไม่ใช่นี่ไงเห็นไหม จะไปยากอะไร คุณเนี่ยขี้กลัวแหม แม่มึงตาย
<laughs> โอเคก็ชนประตูไป
เอง
มันผิดทาง
แบบเดิมเว้ย แบบนี้แหละที่ผมจะได้แจ้งเกิดแล้ว
แอบก่อน
มันจะไม่แจ้งเกิดที่อำเภอผมมาแจ้งเกิดที่นี่
แอบก่อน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 
ไหนแต่มันจะแอบอะไรวะ
แอบก่อนเผื่อไม่ได้ปืน
หัวผมได้ปืนแน่นอน
เผื่อ ไม่ได้ปืน
เอาชิบหายกูได้ปืน
เสือไพ่
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยกูเข้าใกล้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 
ชิบหายแล้ว เดี๋ยวมาใกล้
กูได้ปืนกูได้ปืนปืนเร็วๆปืนอย่ามา กูพิมพ์ด่าได้ไหมเนี่ย โอ้โหเหี้ยอะไร High Roller
โอ้ไฮโรเลอร์
โอ้ยผมเล่นผมชอบเล่น Fall Guys มาก
ผมเกลียดฟอร์กายมาก
เกมนี้ผมไม่พลาดแน่นอน ใช่
Roller and Lee ก็คือมันจะหมุนเวลาเราเดินนะครับทุกคน
ใช่แล้วมันจะลื่นครับ
ใช่ครับเวลาเราจะให้คนที่เก่งที่สุดวิ่งไปก่อนคนแรก
อยากรู้ว่ะมันทำอย่างนี้ได้ไหมวะ
คุณโฟกไปก่อนเลย
เอ้า
ไปเลยคุณ
เอากูหัวหมอเลยเนี่ย โดดได้ไหมโดดอย่างนี้ได้ไหม ได้ปะ เอาไม่ได้เอากูร่วง
ไม่ได้ไม่ได้ครับมันมีกำแพงล่องหนครับ
ผมอยากหัวหมอมากเลยอะ
เดี๋ยวคุณจะทำเหมือนผมไม่ได้นะดูผมเคยเล่นไหม ไม่รู้ว่าเล่นอะไรเหมือนกัน
ฮึบ
ไปก่อนเลยครับผมให้เกียรติคุณ
ฮึบโอ้ยเหี้ยแม่
ผม
แม่อีกแล้ว
เล่นในใจของเธอมันทำอย่างนี้ได้ก็จบสิ ไปได้ยังไง
มีอะไรยากกว่านี้ไหม มีอะไรยากกว่านี้ไหม
ไปได้ยังไงวะเนี่ย มันไปได้ยังไง ซงกีฮุนนะทำได้ยังไง ดู
เพราะว่าเกมนี้มันง่ายยังไงล่ะ
ไม่ฉันไม่ผ่านนะซงกีฮุน
อ่ะโดนมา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 
ซงกีฮุนนายทำได้ยังไง
เรียกฉันว่าซุงกุยอน
ฮะปักขยองช็อกเหรอ ไม่ฉันไม่อยากจะมาอยู่ที่นี่อย่าทิ้งฉันไปที่นี่
อืม
ไม่ฉันไม่อยากโดนยิงฉันไม่อยากโดนยิง ได้โปรดช่วยฉันด้วยหมายเลขหนึ่ง อ้าว คุณกลับมา
สวัสดีครับ
ไหนคุณลองโชว์ให้ผมดูหน่อยสิ
ได้ครับ
ยากจังวะ
ขึ้นมาครับขึ้นมา
มา ไปสิ
<laughs> ผลักเลยกวนเลย
เอ้ยได้ได้ ไม่ต้องชนะกันแล้ว
เลยกวนเลยกวนเลย
ไม่ต้องชนะกันแล้วไม่ต้องชนะกันแล้ว
กวนเลยกวนเลย
เฮ้ย ไม่ได้ละอย่าให้มันตะโกนเราได้
ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนละเอาไปไหนน้องไปไหนไปไหนพี่ไปไหนครับพี่ไปไหนครับพี่
เฮ้ย
ไปไหนพี่ไม่ต้องไป
อย่ามายุ่งกับตัว
พี่คุยกันก่อนพี่ เรามาเมคความสัมพันธ์กันดีกว่านะพี่เรามาเมค
ไป กูไม่ยอมหรอกกูไม่ยอมหรอกกูไม่ยอมกู
เฮ้ย คุณเชื่อดวงผมเปล่าเอ้ยไม่ผมเคยไปก่อนแล้วผมชนะก่อนรอบนี้คุณไปก่อน
ไม่ฉันไม่ไป
เอาดิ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 
ยังไงฉันก็ไม่ไป ยังไงฉันก็ไม่ไปแกนั่นแหละไป
อ่ะผมเป็นกำลังใจให้คุณเนี่ยเอาดู เขามีตารางบอกเห็นไหมว่าระเบิดตรงไหนบ้างอ่ะ
เฮ้ย
เออเอา
กูต้องรอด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 นี่
เฮ้ย คุณเสียว
กูต้องรอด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 กูคือสุดยอด
ผีใช่ไหม
กูต้องรอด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  เกิดนิดเดียวแล้ว ไปนู่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะรอดโอ้โหมันเยอะเกิน
กูตายไหมกูตายไหม
อันแรกจิ้มตูดไม่ตายไอ้ที่สอง ข้าคือ
ตาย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 
ผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว รอนดอ ประตูที่แท้จริง1 ใน 5มีประตูที่ถูกต้อง2บาน ผมพูดเลยว่าตรงกลางอ่ะถูกอ่ะเชื่อผมไหม
อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้
ผมเชื่อว่าตรงกลางถูกเว้ย ถ้าคุณเดินไปแล้วคุณตกผมตกด้วยอ่ะ
เออเออ
ต้องเดินชนครับเดินชนเดินชนครับ
เปิดไม่ได้ ไม่ได้ เอ้าเขารักษาคำพูดเลย อันนี้เราโดดข้ามไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อยู่ดีๆก็ชนะแบบงงๆไฮโรเลอร์
เติมเต็มผม อันนี้พูดได้นี่พูดได้
ผมจะ
ไปคุณไปไกลคุณไปไกลอย่ามาทัช อย่ามาทัชอย่ามาทัช
อย่ามาเทส
อย่ามาทัช
อย่ามาเทสอย่ามาเทส
อย่ามาทัช กูวิ่งละกูวิ่งละกูวิ่งละ
เฮ้ย อย่า
ไอ้เชี่ย
ไม่ผ่านหรอกเฮ้ยไม่ผ่านหรอกไม่ผ่านหรอกกูไม่ผ่านไม่ผ่าน
เฮ้ย เฮ้ย
กูไม่ผ่านหรอกกูไม่ผ่านหรอกกูไม่ผ่านหรอกเราจะต้องตายด้วยกันที่นี่
อือ
เราตายด้วยกันที่นี่
อือ อือ ฉันน่ะ มีทางหลบจากเขาได้เลย เขาไปไหนละ เฮ้ย เฮ้ย ติดลง ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
เฮ้ยโอ้โหนิดเดียว เฮ้ยอย่าไปอย่าไม่
ฮึบฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยรอดเลยจังหวะนี้โอกาสชนะกูมาถึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้บ้า
ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮึบไม่ทำเรื่อง
ทำไม
อย่ายุ่ง
ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นอ่ะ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 
อย่ายุ่ง ไม่ อนุญาต
มันอนุญาตได้ไหม
ไม่อนุญาต
เฮ้ยไอ้ อีเหี้ยอีเหี้ยอีตาย
เฮ้ย เอาแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยยัง
รอเอาแล้ว
หรอก
เอาเลยไอ้ ไอ้
เฮ้ยไม่ต้องขึ้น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 
เอาชิบหายแล้ว ตรงนี้ไม่ได้ว่ะตรงนี้ไม่ได้ว่ะ คุณไม่ต้อง
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
ไปไกล ไม่นำยัด
ไม่ยอมญาติไม่ยอมญาติไม่ยอมพวกขี้แพ้
ไม่นำยัด
เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะเนี้ย
มันโดดไม่ติดมันเป็นอะไรโดดไม่ติดวะฮะ
จังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยมันมาแล้วโดดออกสิวะ
อือ
ไอ้บ้า ไอ้ขี้แพ้
เอายังไง
แกต้องตายอยู่ที่นี่ แกต้องตายที่นี่ เฮ้ย
อึบ
เฮ้ย
อึบ อึบเอ้ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้พักไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
ไม่ ไม่พักไม่พัก ไม่พัก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ต้องขึ้นไอ้ต้องขึ้นเราก็ไม่ต้องขึ้นก็ไม่ต้องขึ้นไง
อือ อือ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ยโอ้โหมันมีดีเลยอะตอนโดดอะ
อืม เฮ้ยชิบหาย
ใจเย็นไว้ใจเย็นเหมือนสายไหม ชนะเว้ย เฮ้ยแก ไม่แพ้แล้ว โอ้โห โหฉันคืออันดับหนึ่ง ในใจเธอ เรายืนอยู่เลเวลนี้เรายืนอยู่เลเวลนี้ไม่ผ่าน เรายืนอยู่เลเวลนี้ไม่ผ่าน
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เอาชิบหายแล้วไม่นะอย่า
นี่มึงเอ้ย
ผลักเลยผลักเลยผลักไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน รอแล้วรอแล้ว เอ้ย เอ้ยมันจะทำด้วยจะด้วยผลัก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 
กับแม่มึง แป๊บนึง
อีก50 ที ไม่เจ้าจะไม่มีวันผ่านอนาคิน
อือ
ข้าอยู่ที่สูงกว่าข้าอยู่ที่สูงกว่า
อือ อือ
ข้าอยู่ที่สูงกว่า
ทันมา
ข้าอยู่ที่สูงกว่าเจ้า ไปละไม่อยู่ละ เอ้ยเอ้ยไม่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  เอ้ยอย่าอย่าอย่าผ่านอย่าผ่านอย่า อย่า อย่า อย่าผ่าน อย่าโดนขัดขวางไม่ได้ เกือบยิ่งดิบบีเองนิดเดียว เฮ้ เฮ้ เฮ้
กูมาแห่อะไรอย่ามายุ่ง
เฮ้ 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 ไปสิ
อย่ามายุ่งมึงก็ไปสิ
แล้วทำไมเดินตามอ่ะทำไมเดินตาม เฮ้ยจังหวะนี้
แล้วผมจะมาผลักเลย
จังหวะนี้ แต่นี่เชื่อใจผมไหม
ไม่เชื่อแล้วผมไปก่อนเดี๋ยวเจอตามคุณไปก็ได้
ผมว่าทางซ้ายสุดอะไปได้ ผมวิ่งคนแรกเลยอ่ะผมวิ่งคนแรกให้ดูเลย
อ่าได้
ถ้าไปได้คุณต้องเลือกประตูอื่น
ไปกัน ไปกันคนละประตูป่ะล่ะ
ถ้าผมไปได้คุณต้องวิ่งเลือกประตูอื่นโอเคไหม
ไปกันคน ได้มา
มาถ้าผมไปได้คือคุณต้องเลือกประตูอื่น นั่นไงไปได้ เลือกเลยแค่นี้ก็เลือกเลย
ได้ดิเฮ้ยผมว่า อันนี้ใช้แน่นอน
ดูตามติดตามติดเอา
เอา
เรียบร้อย บอกแล้วไม่เชื่อผม
เอาซ้าย
เอ๊ะ
น่ะเห็นไหมคุณไม่เชื่อผมอ่ะซ้ายก่อนน่ะ
ไอ้เชื่ออะไรคุณทางนี้ก็ทางซ้ายอันนี้ก็ทางซ้าย
ผมซ้ายสุดน่ะเออคุณน่ะ
เออคุณไม่ได้พูดว่าซ้ายสุดไงโอ้คุณอย่ามานะอย่ามานะ
ไม่เชื่อผมเองครับไปแล้ว
เฮ้ย
Shadow Balloon คืออะไรอ่ะ
ชาโดบอลลูนคืออะไรอ่ะ
โชว์ดาวดิโชว์ดาวไม่ใช่ เฮ้ย
ฮะ ฮะอะไร อ๋อ อย่างนี้นี่
รู้จักยกจิตยกจิตช่วงแทงเปล่า
เดี๋ยวมาอ่านก่อนผมขออ่านป้ายก่อน
ได้เดี๋ยวผมไปอ่านด้วย
ชาโดโอเครู้แล้วรู้แล้ว
เอาทำไมคุณรู้
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว
ผมไม่รู้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนึ่งลูกละหนึ่งลูกละเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ยกจิตช่วงแทง
เอ้ย
ยกจิตช่วงแทง
เอ้ยจะแทง จะแทงเอ้ยจะแทงเอ้ยสองละ
ผมไม่เคยเรียน อุ้ย แม่มึง
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออโดน โดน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 อะไรน้องอะไรน้อง
เอ้ย เอ้ย
อะไรก็พี่อะไรก็พี่
อะไรก็พี่อะไรก็พี่อะไรหุ่นด้วยเหรออุ้ยชิง เว้ยถอยก่อนตอนนี้เหลือคนละสองแล้วทำไมเฮ้ยบนหัวแตกแล้วอีกนิดเดียว
โดนนะ
เฮ้ยเซฟไว้เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เขาเรียกสวนฮะ
เอ้ยถอย
สวนชายเลน
ถอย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  เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย มันอยู่ด้านหลังมันแทงยากเอ้ย
จะ กัน
เอ้ยเอ้ย
เป็นวีรบุรุษไม่ก้ม
เอ้ย เอ้ย
หมู่ชายชาตรีของเราอะไรคุณอะไรคุณเฮ้ยคุณ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอามาถอยก่อนถอยห่างกันก่อน เออ ไม
จิ้มจิ้มจิ้มซ้ำศพจิ้มซ้ำศพ
่ โอ้โหเมื่อกี้ไม่เห็นขวาขวาซ้าย
แล้วก็ไป
ซ้าย
อุ้ยเยี่ยแม่มึง
คุณต้องขยับขึ้นไปอีกนิดนึงขยับขึ้นไปอีก คุณต้องขยับขึ้นไปตรงอีกนิดนึงอะทางขวาทางขวาขึ้นตรงอีกนิดนึง
เนี่ยเหรอ
ใช่ แล้วก็หักซ้าย หักซ้ายจะไปโดดตรงหน้าทำไม คุณ โอเคได้มันเป็นเส้นเขาวงกตคุณ
เออ เอาเหรอ
ต้องไปให้ถูก
ไม่ได้ว่ะโอ้เหรียญไม่ได้แล้วกู เนี่ยผลักไม่ได้ ผลักไม่ได้เห็นนะ
อ้าวผลักไม่ได้
มันขึ้นเขียนอยู่ว่าผลักไม่ได้
อย่างงี้ผมไปขวาแล้วกัน
เอ๊ะ มันมีไก่ด้วยคืออะไรครับ
เอ๊ะมันมีปืนใหญ่มาห้างนี้ด้วยคืออะไรวะ
อ๋อกูรู้แล้วเหยียบไก่โดน เฮ้ยเล็งทำไมกูเล็งทำไมกู มา
ไอ้สีขาวนั่นคือประตูใช่ไหม
ใช่เอ้ยไม่ใช่มันเป็นไอ้นี่ประตูใหญ่นี่
ใช่เป็นประตูใหญ่ โอเคนะขวาหมดไป
งั้นเราต้องโดดนี้ปึ๊บ
เกิดอะไรขึ้นวะขวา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 
ไอ้นี่เหยียบระเบิดไปแล้วกูก็ไปต่อได้
เกมการไว้ใจ ผมเลือกประตูให้คุณคุณเลือกประตูให้ผม
ได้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 เอาดิเอาดิเอออย่างงี้ก็หนุกขึ้นมาหน่อย
ผมเลือกถัดจากฝั่งขวา บานที่สอง
อันไหน บานนี้นะ
ใช่
ผมเลือกข้างผมไปเลยคุณเลือกบานนี้ไปคุณเลือกบานนี้ไปผมเลือกบานนี้ เออเออโอ้
อันนี้ได้นานแล้วกู โดนเพื่อนกันเลย
<laughs>
มาเลือกประตูให้กันใหม่มา ผมเลือกตรงกลางให้คุณเลย
ตรงกลางได้งั้นคุณเลือกขวาสุดไป
น้อย เจ้า ไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือก ข้าต่างหากคือผู้ที่ถูกเลือก เฮ้ยข้าคือผู้ที่ถูกเลือก เฮ้ยขวามา
โอ้โอ้ ไปบานอื่นก็ได้ให้ ไปบานอื่นไป บานนี้คุณต้องเลือกเลยนะบานนี้ให้ผมเลือกบานนี้ให้ผมเลือกมา
ให้เลือกให้เลือกให้เลือกมาเลือกมา
สุดสุดสุด
อะไรนะครับ
สุด
สายสุด
ซ้ายสุด เฮ้ยเฮีย โอ้โหดู คุณเลือกเองบ้างคุณเลือกเองบ้างคุณเลือกเองบ้าง
ผมว่า ตรงนี้แหละ เส้นชัยมันอยู่ข้างหน้ากูแพ้ได้ไงวะเนี่ย
ตายแล้ว คืออะไรนะไม่เข้าใจ
ห้ามตัดสินใจเองไงก็คือแบบถ้าผมตายใช่ไหมผมก็จะบอกประตูให้คุณถ้าคุณตายผมก็จะคุณก็มาบอกประตูให้ผมแต่ถัดไปถ้าเรารอด
ได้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 
มา
ได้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 
แต่ด่านแรกเราต้องเลือกให้กันก่อน
อ่า
ผมเลือก ตัดจากซ้ายฝั่งที่สี่ประตูที่สี่
อันเนี้ยนะ
ใช่
อันนี้ปะ
ใช่
คุณเลือกซ้ายสุดไปเลย ซ้ายสุดซ้ายสุดสุดนู่นเออนั่นแหละ
ข้าจะจดจำเจ้า
อุ้ยรอดว่ะ เลือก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 
ผมเลือกฝั่งขวาสุดให้คุณ
สุดนะ อุ้ยรอดว่ะ จริงจังนะเนี่ย
ผมเลือก ฝั่งประตูที่สามฝั่งถัดซ้ายไป
อันนี้เหรอตรงกลางเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่
คุณไม่พูดตรงกลางวะ
มาเมื่อกี้ผมไม่แฟร์เมื่อกี้ผมบักรอดรอบนี้เนี่ย รอบสุดท้ายผมสุดท้ายจริงๆแล้วผมจะไปหาข้าวกินแล้วไม่ไหวแล้วหิว
อ่า
ขอนั่งคิดเลยไหม ขอนั่งมองฟ้าคิดก่อน
คุณเอาบานนี้ไปคุณเอาบานนี้ไปบานเนี้ย
คุณให้ผมบานที่สองไงนั้นผมเลือกบานขวาสุดให้คุณเลย
อ่า ได้เลยไปแล้วผมไปแล้ว
อยากโชคชายชาชะตา <laughs> อยากท้าทายโชคชะตา มา รอบนี้ประตู ผมเลือกให้คุณซ้ายสุด
ซ้ายสุด ผมเลือกให้คุณบานกลาง ไป
แม่งเอ้ย ไอ้กันรู้เลยว่าเป็นบอลเลย
ลงไปเลยลงลงลงไป อย่ามาเนียนอย่ามาเนียน
ผมเลือก
บ้านไหนบ้านไหน
ตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลาง ตรงไปไหน
ผมเลือกให้คุณ
อืม
ซ้ายสุด มันควรจะเป็นฉัน
ดวงคุณไม่ค่อยดีนะครับคุณทนาย
โอ้ดูเป็นฉันดูฉันไม่รอดอย่างนี้บ้างวะ ผมเลือกให้คุณ ขวาจากฝั่งขวานับจากฝั่งขวา2และนับจากฝั่งซ้าย2
กลางโอ้ เอ้า
ไอ้บ้าเอ้ย
เออ
เป็นไปได้ยังไงวะ เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงเหลือตั้ง2 นาทีเนี่ยทำอะไรดีทำอะไรดีอันนี้
กูขอให้มึงโดนปั้นชนตาย
บ้างเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ ก็โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับเกม Dumb Castle ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับความมันครั้งนี้คุณโฟเขาแพ้ผมไป7รอบนะครับผมชนะเขาไป8รอบนะครับ เปล่าผมแค่มั่วนิ่มมาเองโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะว่าจะเป็นยังไงกับ Dumb Castle เดี๋ยวผมจะไปหาคุณรามมาเล่นด้วยนะครับรอบหน้าผมต้องขอโทษจริงๆที่ตอนแรกที่ผมพูดว่าคุณรามอาจจะมาแล้วแต่เขาก็ไม่มานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า Ciao ไปไกลฉันเกลียดแก
Hello, it's me. I live across the street. I can't believe we finally get to meet. It's hard for me, I'm just a weirdo kid. But hopefully, you're gonna talk to me. Sitting on the porch, wonder where you are now. Sipping cherry coke, hoping that you'll come around. One more cigarette, dreaming of Hollywood lights. Trying not to fail, but the night just felt so damn right. We were laying on the bedroom floor, young and reckless together once more. Take my hand, we're unstoppable. Follow me, I'll make it better. Promise me we'll last forever.